สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับบี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle Adventure นะครับ มีคนถามเรื่อง skill badge นะครับ มาค่อนข้างเยอะนะว่าการเลื่อนขั้น skill ต้องทำอะไรไงบ้างแล้วเดี๋ยวหมีจะมาบอกการอัพเลื่อนขั้น skill ด้วยนะว่าโอ้ skill ไหนของแต่ละอาชีพดีบ้าง แต่คือหมีคงพูดได้แค่สี่อาชีพอะก็อาชีพยอดฮิตนะเนาะ Wizard Ranger Crusader แล้วก็ในส่วนพระนะครับ จริงๆก็น่าจะเล่นสี่อาชีพนี้แหละตามหมีเยอะอะเออ เดี๋ยวมีขอให้เครดิตก่อนเลยครับ คุณอะไรนะชัดชะเอ่อชัดชัยนะ คุณชัดชัยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆคือเลเวลหมีอัพไม่ถึงเลยนะ มันต้องเลเวลประมาณ แปดสิบหก เลเวลต้อง แปดสิบหก ในส่วน skill class สองคลาสหนึ่งกับแปดสิบ ก็อัพได้ แต่ว่าคลาสสองต้อง แปดสิบหก แล้วก็ในส่วน skill เอ่อของ Advanced Skill skill แดงสอง skill ต้อง เก้าสิบเอ็ด ซึ่งแบบ อ๋อถ้าไม่ใช่สุลต่านอัดจริงๆ ยากครับ บอกจริงนะ <laughs> เพราะว่าตอนปลดเลเวลแปดสิบ เนี่ยมันต้องใช้ยา Angel Tear เนี่ยแปด สามร้อย ขวด ตอนปลด เก้าสิบ ไป เก้าสิบเอ็ด อีก ห้าร้อย โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าเกิดช่วงนี้เพื่อนๆไม่วางแผน skill ดีๆเนี่ยมีบอกเลยมีเจ็บแน่นอนนะครับ <laughs> เจ็บเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดก่อนว่าการเราจะเลื่อนขั้น skill ต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกคือเราจะต้องไปตีบอสก่อน เราจะต้องเปลี่ยนคลาสสามก่อนเลยครับ คือ class advance นะ แต่หมีจะชอบเรียก high class มันเท่กว่า คือถ้าเป็น Ragnarok ปกติเขาเขาก็เรียกคลาสสามว่า high class กันหมด แต่ไอเกมนี้มันเป็นอะไรเนี่ย advance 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 skill นี่เราจะต้องผ่านตรงนี้ก่อนครับใน map อ่า S นะครับบาซินนะ ก็จะเป็นในส่วนบอสเจ้าเซอร์เทอร์นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อครับ เพราะว่าซื้อไปก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราจะต้องผ่านเซอร์เทอร์ให้ได้ก่อนเพื่อเปลี่ยนคลาสสามเป็นเอ่อ advance ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วถ้าถามหมีก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆและใกล้จะผ่านอยู่แล้วก็ ถ้าเจอมันขายอย่างเงี้ยประมาณครึ่งราคา พันสองร้อยห้าสิบ สองพัน ไม่ต้องซื้อนะ เดี๋ยวมันจะมีเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พันสองร้อยห้าสิบ ทอง เอออย่างนั้นซื้อหมีก็ซื้อเก็บไว้อันนึง แต่คือจริงๆหมีทำไกด์บอสทุกตัวอยู่แล้วอะเพื่อนๆลองเออไปย้อนดูได้ครับ ตัวไหนไม่ผ่าน กดคลิปหมีแล้วก็กดก๊อป skill ไปได้เลย มันควรจะผ่านแต่ถ้าไม่ผ่านแปลว่าพลังเพื่อนๆอาจจะห่างมาก อันนั้นแปลว่าเพื่อนๆต้องไปทำ damage สักนิดนึงนะครับประมาณนี้นะ อ่าต่อไปในการส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถผ่านเจ้าเซอร์เทอร์ได้แล้วเป็นคลาสสามเลยใช่ไหมครับ advance เสร็จแล้วการอัพ skill ก็คือเพื่อนๆจะต้องซื้อตาเนี่ยอันหนึ่งก็อย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเจอขายครึ่งราคา พันสองร้อยห้าสิบ ทองก็ควรเก็บไว้สักอันหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปส่วนการอัพ skill นะ อันนี้มีอัพเออเอาไว้ test เรียบร้อยแล้ว นี่ skill โคบอลเนี่ยอ๋อมันเป็น skill level แปดสิบเอ็ด เห็นไหมไอ้แปดสิบ แปดสิบ มีถึงสามารถอัพได้ เพราะว่าตัวหลักตอนนี้มีแค่ แปดสิบ เนี่ยเพื่อนๆเรียง skill เลยเนี่ย ต่อไปก็นามปาล์มบีเห็นไหมแปดสิบเอ็ด เนี่ยแปดสิบสอง แปดสิบสาม เนี่ยแล้วก็ skill สุดท้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปดสี่แต่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยหมีไม่รู้นะว่า แปดสี่ แปดห้าจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นในส่วน skill สุดท้ายของคลาสสอง Storm Gust กับ Thunder Storm อันเนี้ยจะเป็นในส่วนเลเวลแปดสิบหก ครับ เช่นเดียวกัน Crusader ก็เหมือนกันเนี่ย Crusader ก็ต้องปลดเออ Smite แปดสิบหก กับ Soul แปดสิบหก เหมือนกัน เพราะนั้นเลเวลมีผลมาก ถ้าเกิดสมมติเลเวลไม่ถึงเนี่ยแล้วก็ไม่ปลด class advance class สามเนี่ยก็ไม่สามารถอัพได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวมีจะกดอัพให้ดูด้วยนะครับ คือไอ้ skill น้ำแข็งเนี่ยมันเลเวลห้าสิบถูกไหมแต่เพื่อนๆมีตาอันนึงเพื่อนก็กดเลื่อนขั้นเห็นป่ะแต่แต่ตรงนี้อย่าเพิ่งกดกดเลื่อนนะว่าถ้ากดเลื่อนไปแล้วไปเลยนะรีกลับไม่ได้นะอัพแล้วอัพเลยนะครับ ในส่วนการอัพ skill เห็นไหมเขาก็จะมีบอกเลยเห็นไหมสร้างความเสียหายรวม สี่พันสี่ร้อยสิบหก ซึ่งถ้าเกิดเรามาดู Advance การเลื่อนขั้นจะแรงขึ้นกว่าเยอะเลยนะครับ เห็นไหมเป็นน้ำแข็งเอ่อคำสาปนี่โจมตีเป้าหมาย ห้า เป้าหมาย เอ็ม Attack ไปถึง สองพันห้าร้อย เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ หาก skill นี้อยู่ในสถานะ Frost ในขณะเริ่ม skill จะ skill นี้จะมีค่า crit rate จำนวนมากก็คือมีโอกาสติด crit สูงมากประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะแนะมีแนะนำนะ ส่วนใหญ่ skill class หนึ่งเขาจะเอาไปเล่นอะ artifact มากกว่า artifact มากกว่าประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเอาแบบ โอ พี โอ พี แบบอันอันนี้เราพูดถึงสายเติมน้อยนะ สายเติมน้อยไปเล่นคลาสสองครับ เอาแค่คลาสสองก็พอแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วน skill advance เนี่ยของการเปลี่ยนคลาสสามเนี่ยสอง skill นี้ใช่ไหมคือทุกอาชีพอยู่แล้ว เวลาเปลี่ยนคลาสสามมามันจะมี skill แดงสองอันถูกไหมอย่างของออ Wizard ก็จะเป็นในส่วน Thunder Person กับ Lord of Vermilion ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆจะปลดต้องตัวหลักถึงต้องเลเวลเก้าสิบเอ็ด หรือถ้าเป็นตัวรองก็ต้อง เก้าสิบเอ็ด ครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกว่ามันห่างไกลมาก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะไปเล่น skill class สองกัน อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวหมีจะพูดถึงแต่ละ skill นะว่า เออสี่อาชีพเนี้ยมี skill ไหนดีบ้าง แต่ของ Wizard เนี่ย อันนี้คือที่ทำถามมาจากสุลต่านเขาบอกว่า Storm Gust อะต่อให้เลื่อนขั้นไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเบากว่าหลอดนะ หลอดต้องไม่ต้องเลื่อนขั้นแค่เลเวลยี่สิบก็แรงกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนเอออาชีพอื่นอะคลาสสองบางเออบาง skill ถือว่าดีมากครับ ประมาณนี้นะนะเพื่อนๆก็เรียงเลยเห็นไหมครับนี่ต่อไปก็เห็นไหมมันก็จะบอกอยู่ แปดสิบเอ็ด นี่ แปดสิบสอง แปดสิบสาม ไปเรื่อยๆ จนจบสอง skill สุดท้ายก็คือ แปดสิบหก นะครับ นี่ Storm Gust กับ Thunder Storm อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้น skill ทีเด็ดของแต่ละอาชีพให้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆแบบสนใจจะอัพอะไรก็ลองดูได้ครับอ่ะเรามาในส่วน Lightning Bolt ก่อนเลยนะครับ Lightning Bolt Lightning Bolt คือ skill นี้ นี่มีอัพห้าสิบแต่เลเวลหมีไม่ถึงเห็นไหมมันต้องใช้ โอ้โห ตัวมันเล็กมากเลย เนี่ยหมีบอกจริงนะ ภาษาอังกฤษก็ตัวเล็ก บางทีหมีอ่านแล้ว หมีเห็นไม่ชัดอะ <laughs> พูดตรงๆเลยนะ บางทีอาจจะอ่านผิดพลาดกันสักนิดนึงนะครับ อ่ะเห็นไหม Lightning Bolt เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Thunder Strike เห็นไหมครับ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าความแรงของ skill เพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่ามันจะบวกคือเห็นไหมบอกว่าติดคีแน่นอนเลย ซึ่งถ้าเกิดเป็น Light เอ่อ Lightning Bolt เนี่ย มันจะบอกว่าโอกาสติดคีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหม ซึ่งจริง skill ของ Wizard Lightning Bolt เนี่ยควรอัพเลย เพราะว่ามันเอาไว้ combo กับ skill สีแดงอยู่แล้วเอออย่างของหมีใช่ไหมส่วนใหญ่หมีจะเล่นแบบนี้ครับเนี่ยสาม skill วางแบบนี้เลย นี่ หรือว่าจะสลับกันก็ได้ครับเนี่ยเอาแล้วอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่น skill แดงสี่ skill skill Lord ต้องขึ้นก่อน ไม่งั้นมันจะวนไม่ทันครับ ประมาณนี้นะ หรือว่าถ้าเกิดเราไปเจอศัตรูที่ เออเขาเรียกว่าไงนะ เอ้ย skill Lord อยู่นี่ขออภัย <laughs> หมีดูผิดนี่ skill Lord ต้องขึ้นหนึ่งนี่ เนี่ยอาจจะเรียงแบบนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดสมมุติบางทีหมีไปเจอบางตัวอย่างเงี้ยหมีก็อาจจะเซตประมาณนี้ครับเนี่ยหลอดอยู่สองแล้วก็เอาไฟ pillar มาสลับกันอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้มันจะวน skill Lord ถ้าวางเลขสองประมาณนี้นะแต่ส่วนใหญ่จะใช้สีแดงมากกว่า อ่ะประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตเออไป skill ทีเด็ดของแต่ละอาชีพเลยแล้วกันนะ ต่อไปในส่วน Ice Wall นะครับ ในส่วน Ice Wall Ice Wall ก็ถ้าเราอัพเต็มอันนี้มีเลเวลไม่ถึงเห็นไหมต้องแปดสิบสี่ Ice Wall ก็เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นการเลื่อนขั้น skill Ice Wall เห็นป่ะถ้าสมมติเลื่อนขั้นขึ้นมาเห็นไหมจากปกติมันไม่มีติด stun ติด frost ใช่ไหมอันนี้ก็จะกลายเป็น frost ห้าวินาทีแล้วก็มีเอ่อติด stun ด้วยครับเห็นไหมมันก็จะมีเอ่อเลื่อนขั้นมานะครับ เดี๋ยวมีเอาทีละอาชีพแล้วกัน อ่ะ ต่อไปในส่วน Storm Gust นะ อย่างที่บอกก็คือปลดได้ตอน แปดสิบหก นะครับ Storm Gust นี่ถ้าเกิดสมมุติเราอัพตอน ห้าสิบ เห็นไหม damage จะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเลื่อนขั้น skill จะกลายเป็น สามหมื่นสองพัน ต่อตูทั้งหมด คือไม่ได้ คือไม่มี passive อะไรบวกครับ แต่ว่าบวก damage ถามว่าดีไหมก็ดี แต่ว่าอันนี้คือที่ถามมาจากสุลต่านหลายท่านเขาก็ใช้หลอดเหมือนเดิมนะ เขาบอกว่าเก็บ skill ไปอัพตัวอื่นดีกว่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น Wizard ใช่ไหมในส่วน Wizard ก็อาจจะเป็นในส่วนการอัพ Lightning Bolt ครับ Lightning Bolt แล้วก็เป็นในส่วน Thunderstorm สอง สอง skill นี้ให้ ห้าสิบ แล้วก็เลื่อนขั้นก็พอครับ แต่ว่า Wizard นี่ไม่ต้องรีบนะ จริงๆ skill แรงสุดก็คือหลอดอยู่ดีประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปในส่วน Paladin เลยนะ โอ้โห Paladin นี่คำถามยอดฮิตที่สุดแล้วมั้ง อ่ะเรามาดู skill หากินอย่าง Smite เลยดีกว่าครับ Smite เนี่ยปกติแล้วว่า ห้าสิบ มันจะได้บวก P Defense หกพันสามร้อย ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนตอนที่เลื่อนขั้น skill เห็นไหมครับ จะกลายเป็น Defense แปดพันสองร้อย ทันที ซึ่งอะไรครับ ซึ่งก็บวก สองพัน ก็คือ skill แรงขึ้นทันทีถูกไหมครับ ในส่วนมีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีนะ เหมือนแค่บวกความแรงอย่างเดียว อืม อ่ะ ต่อไปในส่วนท่า buff โจมตี Spiritless นะครับ ปกติเวลาเรา buff Attack ใช่ไหม มันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราเลื่อนขั้นมันจะมันจะติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหมครับ Attack เพิ่มขึ้นนิดนึงจาก ยี่สิบเก้าจุดหก กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หากทั้งทีมได้รับความเสียหายใน ห้า วิเห็นว่าจะสะท้อนความเสียหายเป็น True Damage ก็คือ Damage ที่ Damage เข้าตรงๆเลย Damage จริง ก็ก็ดีมากนะ ก็ถือว่าดีมากไม่ต้องมานั่งลุ้น buff Attack ถ้าเกิดสมมุติ แต่ว่าท่านี้เอาไว้หลังๆเลย เราควรจะไปอัพเนี่ยครับ Smite ก่อนเลย Smite เนี่ยเอาแรงก่อน อ่ะ ต่อไปในส่วนท่า เอ่อ Resistance Soul นะครับ ถ้า Resistance เอ่อถ้าโซเนี่ย เห็นไหมครับ ตอนเลเวลห้าสิบ มันจะบวก buff defense อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆ เลื่อนขั้น skill แล้วเนี่ย แต่ว่าอย่าลืมนะ ต้องคูต้อง แปดสิบหกถึงจะอัพได้นะครับ แล้วก็ต้องเลื่อนขั้น สาม ด้วยนะครับ เอ่อ จะบวก defense อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เห็นป่ะ มันขึ้นอีกประมาณ สองพัน โอ้โห ขึ้นประมาณเยอะอะ ประมาณประมาณ สามพันสองร้อย เลยมั้ง อันนี้แบบไม่ต้องคิดเลยครับ Res เอ่อ Resistance Soul เนี่ยจะกลายเป็น Light of Holy Will นะ ชื่ออย่างหล่อเลยเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม จะมีในส่วนการชำระล้างสถานะตัวเองด้วยนะ ค่อนข้างดีแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ด้วย ฟื้นฟู เอช พี สิบห้า ของ Max เอช พี ด้วยนะครับ เขาบอกว่าจะได้รับเอฟเฟกต์เผาไหม้สามวิด้วยนะ เออ skill นี้ดีมากเลยอะ คือถ้าเกิดสมมุติเรามาดูใช่ไหมกลายเป็น Defense สี่พันห้าร้อย ถ้าเรามาดู skill class สามใช่ไหมครับ โอ้อย่างนี้ไม่ต้องไปอัพ skill class สามมันก็ได้มั้ง skill class สามบวก def แค่ สองพัน เองนะ โอ้ บวก def แค่ สองพัน มีว่านะ เนี่ย Crusader อ่ะ อัพแปดหกก่อนเลยครับ Crusader เน้น Crusader ก่อนเลย อัพเนี่ย เอ่อ เลื่อนขั้น ค่า soul ก่อนแล้วก็ค่า smite สองท่าก่อน เพราะว่ามันเป็นตัวแบกนะ ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะ เอาตัวแบกก่อน Crusader ก่อน เพราะว่า Wizard เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเลื่อนขั้นก็ได้เอาจริงๆ เพราะว่าเรามีท่า damage อย่างหลอดอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อย ถ้าเรามี เอ่อ ตาเลื่อนขั้นเหลือๆ เดี๋ยวค่อยไปเอา Wizard แต่เอา Cru ก่อนสำหรับหมีนะ เนี่ยเอา smite ก่อนแล้วก็ท่า soul เพราะมันบวก defense เยอะมากเลย เนี่ยบวก defense ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับ เยอะมาก อ่าตอนนี้จบไปในส่วน Crusader นะครับ ต่อไปเป็นส่วน Ranger แต่ Ranger นี่ก็ โอ้โห ถ้ามัน damage คูณสามเลยนะ ถือว่าสุดยอดมาก มีถึงแนะนำไง เพราะว่าเซฟนอกเขามีเห็นเขาเล่นกันหมดอะ คือ damage มันแรงมาก อ่ะต่อไปในส่วน Ranger นะครับ ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะไปเล่น skill class สองกันหมดแล้วแหละ แต่ว่า Ranger ต้อง แปดสิบหก ถูกไหมครับ จะเป็นในส่วนท่า Heavy Armor ซึ่งความแรงของ skill ตอนเลเวลห้าสิบ จะแค่ แปดพันหกร้อย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ สามารถเลื่อนขั้นได้จะกลายเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน เลยแรงขึ้น สาม เท่า และที่สำคัญก็คือเป็น True Damage ด้วยนะโอ้โหเข้าเต็มเต็มเนื้อเนื้อเลย เนี่ยท่านี้เซฟนอกหมีก็เห็นเขาเล่นกัน damage แรงมาก สองพันจีไม่ดีนะ ถ้า Ranger อัพท่า Sunbreak ตรงนี้ได้เนี่ย damage อาจจะแรงกว่าครูด้วย เพราะว่ามันเป็นคือ True Damage สองหมื่นเจ็ดพัน คูณสามโห แต่แต่นี้อันอันนี้หมี อย่าลืมนะเพื่อนๆ จะเลื่อนขั้นได้ตัวนั้นต้อง แปดสิบหก หนึ่ง สอง เราต้องมี skill ที่อัพต่ออันนั้นให้เป็น ห้าสิบ ด้วยนะ ถ้าอัพเลเวลไม่ถึง ห้าสิบ ก็ไม่สามารถใช้ตาเลื่อนขั้น skill ได้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน Energy Multi นะครับ ก็คือท่านี้ต้องเปิดตอน แปดสิบหก เหมือนกัน ซึ่งถามความแรงก็เป็นในส่วนเออลบ Attack ยี่สิบเก้านี้ลบเป็น สามสิบ เพิ่มนิดนึง แล้วก็ damage เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เมื่อ skill คีจะยิงธนูเพิ่ม หนึ่ง ดอกทันทีเลย ก็คืออันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่ง ดอกนะครับ แล้วส่งผล stun ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีอะแต่ว่าถ้าถามหมีนะ ไปอัพ Heavy Arrow ครับ <laughs> แรงมากเลยอะ คืออัพไปนี่รู้เรื่องเลย อ่ะต่อไปในส่วนท่า buff ท่านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วน Attack เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบสี่จุดห้า กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่คือที่ดีจริงๆก็คือ crit damage เห็นป่ะจาก สามสิบ กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ควรอัพไว้อันที่ สาม ถ้าเป็นหมีนะหมีว่า Ranger อัพนี่ก่อน Heavy Armor เอ้ย Heavy Arrow ขอโทษครับ Heavy Heavy Arrow แล้วก็เป็นในส่วน Energy แล้วก็ Import ถ้าเพื่อนๆตาเหลือนะ ถ้าเกิดตาไม่เหลือก็เอา Heavy ไปก่อน Heavy มันขึ้นแบบ damage แบบเวอร์มาก ส่วนคลาสสามส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปเลื่อนขั้น skill ของ Advanced class สามเนี่ย อย่างที่หมีบอกตัวนั้นต้อง เก้าสิบเอ็ด จะถึงหรือเปล่า <laughs> หมีถามก่อน แปดสิบหก ก็ก้ำกลืนแล้วแหละ เอาจริงๆอ่ะ เออ เพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะ แปดสิบ เลื่อนขั้น แปดสิบ ไป แปดสิบเอ็ด ต้องยายาอัพอะไอไอ้นั่นอะ Angel Tear สามร้อย ขวดนะ ใช้เยอะมาก อ่ะต่อไปเรามาดูในส่วนพระบ้างแล้วกันนะครับ พระหากินมีท่าอะไรบ้าง ท่านี้ปกติมันก็ดีอยู่แล้วอะ Immortito Magnus เนี่ย หลังจากการที่เราเลื่อนขั้นไป เออมันจะทำให้สมาชิกเห็นไหมได้ Attack และ M Attack สี่พันเก้าสิบ จากเดิมเนี่ยมันจะได้แค่ Attack เห็นป่ะ เท่ากับว่าท่านี้พีทควรอัพด้วยประการทั้งปวงเลย เพราะว่ามันได้ M Attack ด้วยเห็นไหม เท่ากับว่า buff ทีนึงทั้ง Wizard ทั้ง Crusader นี่ร้องหือเลยอะ เป็นเวลา สิบห้า วินาที และนอกจากนั้นก็บวกความเสียหายของ skill ยี่สิบจุดสี่ นะครับ ซึ่งของหมีตอนนี้เลเวลสามสิบ แค่ สิบห้า ก็บวกเยอะอยู่นะ มีว่าท่านี้ของพาควรปลดด้วยประการทั้งปวงเลย บวก damage แบบ โอ้โห น่าสั่นสะเทือนแน่นอนนะ คราวนี้บวก M Attack ด้วยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนค่าเอ่อ Magnificat นะครับ Magnificat ค่านี้ก็ค่อนข้างโกงอยู่ เอา Dex มาเป็นตัวคูณเด้ง เอช พี แถม skill ด้วยเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นเยอะ แถมยังเพิ่ม M เอ่อ M M Attack ด้วย ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเอาพระไปทำอะไรอ่ะถูกไหมมันอยู่ที่ว่าเราจะ เอ่อเล่นพระไปทำอะไรมากกว่านะครับ แต่คงมีมีมีเน้นเอาไว้ buff อะบวก M Attack ให้เพื่อนๆ บวก P Attack อะไรอย่างเงี้ย บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันผ่านง่ายกว่า อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเป็น skill ภาครวมนะที่เออเขาพี่พี่เขาแปะขึ้นมานะครับ ให้ดูนะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากดูแต่ละ skill อะไรแบบนี้นะ แต่ว่า skill ที่หมีพูดนั่นมันคือ skill ทีเด็ดของคลาสสองของแต่ละอาชีพที่ควรอัพ เอ่อ ถ้ากอเลียสอ่ะก็ควรอัพ ถ้าเป็นหมีนะ ถ้าเกิดหมีเป็นพระเนี่ย คือพระหมีทุกวันนี้เอามา buff damage อย่างเดียวมากกว่าหมีอัพเนี่ยอินอินถ้าเกิดเป็นหมีนะถ้าจะเลื่อนขั้นจริงหมีอัพไปนี่ก่อนเลย Imposito Magnus แล้วก็กอเลียสสองท่านี้ก่อน เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ใช้สองท่าเป็นหลัก แล้วก็ต่อไปถ้าเกิดมีเหลือๆก็ Magnificat ต่อครับประมาณนี้นะ เน้นเน้นแค่คลาสสองพอ เพื่อนๆอย่าลืมนะ จะไปปลดท่าล่างสุดอ่ะของของอาชีพนั้นคือต้องเลเวลแปดสิบหกต้องเปลี่ยนคลาสสามแล้วด้วย ไม่งั้นมันจะอัพเลื่อนขั้นไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปเรามาดูในเออส่วนทุก skill เลยแล้วกันนะครับ อย่างอินดูก็จะเป็นอะไรบวก เอ่อ defense M defense นะครับ ก็คือแล้วก็ต้านทานสถานะด้านลบนะ แบบต้านทานสถานะด้านลบหมายถึงแบบ ไอ้พวกที่มันอัดเราลด damage เอ่อลดเลือดลดอะไรเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นในส่วน Protect Endu เห็นไหมครับ โห ดีนะเนี่ย Protect Endu นี่คือเอาไว้แทงได้เลยเห็นไหมเมื่อเราใช้ Endu เห็นไหม Defense โห Defense แม่งบวก สองพันห้าร้อย เลยว่ะนี่เอามาใช้คู่กับท่า Smite ได้ไหมเนี่ย มันยังอยู่หกวิเหมือนเดิมไหมเนี่ย ต้านทานด้านลบให้ เมื่อโจมตีครั้งนี้ครั้งถัดไปเพิ่มความเสียหายกายภาพ บวก defense อีกพันเจ็ดร้อยโอ้โหเอ้ยถ้า Endure นี่ดีนะเนี่ย เอาจริงๆ แต่มันอยู่หกวิมันไปมันมันไป combo ไม่ทันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดสมมุตินะ อันนี้เอาไว้แทงดีมากก็คือเริ่มมาเนี่ย เราก็เอา Paladin ใส่ Endure ได้เลยถูกไหมครับเนี่ย เอา Paladin เริ่มมาใส่ Endure บางทีเราเจอบอสที่แบบอยู่ดีๆ มันเข้ามาชนเราเลยอย่างหมูอย่างเงี้ยเออ skill Endure จะเป็น skill ที่แทงดีที่สุด เพราะว่าเริ่มมามันกดแล้วมันใช้เลยถูกไหมครับ อ่ะต่อไปเราไปดูในส่วน Provoke นะครับ Provoke ก็จะกลายเป็นอะไร ทำให้ศัตรู Attack และ M Attack ถูกทอส โอ้ดีขึ้นเยอะเลยก็เป็นในส่วนการเพิ่มเกราะป้องกันให้ให้ตัวเอ่อเพิ่มเกราะป้องกันด้วย Max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ Crusader อ๋อ ก็เหมือนเรา Provoke ไปเราก็ได้เกราะฟรีครับ ก็ทำให้ตัว Crusader ตายยากขึ้นนะครับอ่ะต่อไปค่า Scarify นะครับ ถ้า Scarify ก็ถ้าเกิดอัพเลเวลห้าสิบ โอ้เพิ่มบวกมันบวกเยอะขึ้นเยอะเลยนะแบบเดี๋ยวมีวิเคราะห์ให้ดูแป๊บนึงนะครับก็บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอัพไปมันบวกแค่เลือดเองเหรอ อ๋อ คือถ้า Scarify เนี่ย มันจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด damage ใช่ไหม แต่ว่าท่านี้พอใช้ไปเนี่ย ลด damage แน่นอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเสี่ยง มันก็มันมันก็น่าอัพอยู่ แต่ว่าเราอาจจะไปเอาเรื่อง damage ก่อนครับ ไปเอาไปอัพท่า Smite กับไอ้นี่ก่อน ท่า Soul ก่อนดีกว่า ถ้าทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้ค่อยไปอัพ อ่าต่อไปในส่วนท่า Bash นะครับ ท่า Bash จะเป็น Light Light Charge นะ ก็จะเป็นในส่วนเพิ่มความเสียหายกายภาพด้วยผลรวมของ Defense อและ M Defense นะครับ น่าจะแรงขึ้นเยอะโขเลย แต่ส่วนใหญ่แค่ Smite อย่างเดียวก็พอหรือเปล่า อ่ะต่อไปในส่วนท่า Frontal Blow นะครับ ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น Constant Frontal นะ อ๋อ อันนี้มันจะทำให้เป้าหมายลด Def สองร้อย แต่อันนี้มันจะทำให้เป้าหมายลด Def สองพันสามร้อย เลยครับ และสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมด้วยนะ อ๋อ มันก็จะพัฒนาขึ้น ถ้ารีเซนเอ่อรีเซนโตนี่ไอท่า Soul หมีอ่านไปแล้ว อ่ะ ต่อไป Holy Cross นะครับ ถ้า Holy Cross ปกติจะปกติแค่เจาะเกราะร้อยใช่ไหม อันนี้เจาะเกราะแล้วก็เพิ่มความเสียหายทำให้เป้าหมายเนี่ยฮิตลด สามร้อยสิบห้า แล้วก็ฟรีคือค่าหลบ ก็คือทำให้เป้าหมายตีเราไม่โดน แล้วก็เออบวกเออบวกบวกหลบของเป้าหมายด้วย ก็ทำให้เราตีโดนง่ายมานี่นะครับ ยังไม่ต้องรีบอัพหรอกไอไอท่าแบบนี้ส่วนใหญ่ Crusader หมีมองว่าไปอัพนี่ก่อนท่า Smite กับ Soul ก่อน แล้วก็ไปอัพ Spirit Rest ถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นหมีนะ เอาสามท่านี้ก่อน ท่าอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะต่อไปเป็นท่าสุดท้ายก็คือ Earth Shaker นะครับท่า Earth Shaker นะ เมื่อสร้างความเสียหายธาตุไฟปกตินะ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้เป้าหมายปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเพิ่มความเสียหายกายภาพ หลังจากอัพไปก็จะกลายเป็น Constant Earth นะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายทางกายภาพด้วยผลรวมของ Defense ของตัวเอง โอ้โห แรงนะเนี่ย ห้าพันเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ แต่ Smite แรงกว่านะ Smite แรงกว่า ถือว่าแรงนะ เพราะว่ามันเพิ่มความเสียหายกายภาพด้วยผลรวมของ Defense และ M Defense อ่ะ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ของ Crusader อืม ก็นี่ครับคือข้อมูลทั้งหมดของ เอ่อ ของ ของคุณอะไรนะ คุณชัดชัยนะครับ ก็เอามาลงในบอร์ดด้วยนะครับ ก็เป็นว่าเผื่อตรงนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเพื่อนๆคิดว่า skill ไหนของคลาสสองของแต่อาชีพเนี่ยควรอัพก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้พูดคุย มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ก็อย่างที่บอกคือ ตอนนี้มีเลเวลหมีก็ยังไม่พอนะหมีก็ยังบอกไม่ได้ว่าอันไหนมันดีสุดไม่ดีสุดถูกไหมแต่คือที่ที่ที่ดูใน damage ของท่า Smite เนี่ยมันคูณ defense เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าหมีจะอ่านผิดว่ะ คือถ้า Barrier Barrier Impact หรือว่า Smite เนี่ย มันคิดจากค่า Defense และ M Defense สองอย่างเลยเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยมันเขียน แปดพันสองร้อยโอ้โหถ้างี้ไม่ต้องคิดเลย Smite แม่งแรงเวอร์แน่นอนอ่ะ อนาคตก็คือเราอาจจะต้องไปใส่การ์ดครับทำทั้งค่าเอ่อ P Defense กับ M Defense เท่าที่หมีคิดนะ เพราะว่ามันได้ผลมากกว่า Attack Attack มันแค่พันสองเห็นไหมอ๋อประมาณนี้นะครับ อ่ะเผื่อเพื่อนๆคิดว่าเออควรทำคลาสสองเลื่อนขั้นอาชีพไหนก่อนก็มาบอกหมีได้ แต่โดยส่วนตัวนะหมีดูแล้ว Smite แรงมากแน่เท่าที่หมีดูอ่ะเนี่ยควรเอาก่อนเลย ส่วน Wizard ยังไม่ต้องทำเพราะว่า Wizard จริงๆ เดี๋ยวเราไปอัพแค่ไอ้นี่ครับ นี่ Thunderstorm หลักๆ เราอัพไปแค่อัพอัพแค่คลาสสองแค่ Lightning Bolt กับ Thunderstorm แค่นี้ก็พอแล้วครับ แต่คือ damage มันก็ไม่ได้แบบแรงเวอร์มากไง เพราะว่าจริงๆแล้ว skill อย่าง Lord อ่ะของ job advance ของวีมันแรงอยู่แล้ว ก็เน้นแค่นี้ก็พอ เน้นแค่นี้ก็พอครับ เราควรเอา skill เนี่ยกับเออ Angel Tear เนี่ยไปอัพ Crusader ก่อนให้ แปดสิบหก แล้วก็ไปเออไปเลื่อนขั้นก่อนเลยครับ ไปเลื่อนขั้นก่อนเลยแบบไม่ต้องคิดเลยคือ Crusader เพราะว่าท่าแม่งโคตรแรงเลยเนี่ย เออตอนแรกมีอ่านผิดว่ะแม่งบวก เอ็ม ดี มันคิด M Defense ด้วยนะแปด แปดพันสอง แปดพันสอง เท่ากับ Defense เลย โอ้โห เพราะฉะนั้นอนาคตอาจจะไปใส่ของ Defense กับ M Defense แทนแรงโคตร เท่าที่หมีดูนะนะ เวอร์เลยอะและที่สำคัญมันจะดีกว่าท่ามาไทยด้วยตรงที่ว่าท่ามาไทยมันลดเลือดไอ้ท่านี้ไม่ลดเลือด คือหลังๆ monster ตบแรงมาก มีกล้วยอย่างหนึ่งใช้ท่ามาไทยอ่ะมันลดเลือดตัวเองตัวเองจะตายหรือเปล่า ถูกปะคือ Crusader เนี่ยเอาจริงนะหลังๆเนี่ยเอาแค่ยืนยังยากเลยมอนแม่งตบแบบโอ้ one hit อย่างเดียวเลย แล้วพอจากหลังจากที่เราไปอัพท่าเออ Smite เป็น Barrier Impact แล้วเนี่ยก็ให้มาอัพท่า Soul ก่อนถ้าเกิดเป็นหมีนะถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยไปอัพท่า Soul ก่อนก็กลายเป็น Light of Holy Well เห็นป่ะมันก็จะบวก Defense เพิ่มอีกบานเลยครับแค่นี้ก็แรงโคตรเท่าที่หมีคิดนะ แล้วก็ค่อยไปอัพท่านี้ก็ได้เนี่ย Spirit Red จะได้สะท้อน แล้วก็เออ buff Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องมาพึ่งเพราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะติดแน่นอนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปในส่วนถ้าเกิดหมีจะอัพตัวต่อไปคือ Ranger Ranger มีอัพแค่ Heavy Arrow พอ เพราะหมีดูแล้วท่าโอ้โห damage มันพุ่งแบบ สาม เท่า ถ้าเอาง่ายๆนะ เราไปเลื่อนเราไปทำ Ranger แปดสิบหก ต้อง แปดสิบหก แล้วก็มาอัพค่านี้ให้ ห้าสิบ แล้วก็เลื่อนขั้นแค่นี้ครับ damage ขึ้น สาม เท่าแค่นี้ Ranger ก็จะคือดุดันมากประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเลื่อนขั้นเหลือก็ค่อยไปอัพนี่ครับเนี่ย buff ต่อแล้วก็ Energy ต่อก็ได้ ส่วน Wizard เออต่อไปเป็นพระมีอัพแค่นี้พอ ถ้าอันอันนี้พูดถึงเราทำ Crusader เสร็จแล้ว ต่อไปก็ Ranger ต่อไปในส่วนพระก็จะเป็นในส่วนนี่ Immortito Magnus เนี่ยทำทำพระแปดสิบหก แปดสิบ ไป แปดสิบเอ็ดเพื่อนๆอย่าลืมนะ Angel Tear สามร้อยขวด เพื่อนๆต้องวางแผนดีๆนะ เลือกตัวก่อนอัพ แล้วก็ในส่วนกอเลียต่อแค่นั้นครับ มีเอาแค่นี้พอแล้ว เอาเร่ง damage พอแรงๆพอ วีเอาแค่หลอดพอ ไว้ก่อน ไม่งั้นอัพทุกตัวไม่ไหวแน่นอน อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันสำหรับคนที่แบบกำลังสงสัยอยู่เฮ้ยไอ้ skill เลื่อนขั้นอันไหนดีไม่อันไหนอันอันไหนดีอันไหนไม่ดีด้วยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณคุณเอ่อชัดชัยด้วยนะครับ ที่เอ่อแบ่งปันข้อมูลนะครับ ก็อาจจะช่วยผู้เล่น Ragnarok idle Adventure อีกเยอะ เพราะว่าบอกจริงว่าตอนนี้คนไม่รู้เยอะมาก อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok Idle อย่างมีความสุขอ่ะแล้วเจอกันนะครับ